ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Zombie Paradize ครับ วันนี้เราจะไปเปิดโลกต่อ ซึ่งสถานที่กว้างๆนี่ <laughs> มันมีพื้นที่เยอะมากเลยนะ ซึ่งเรายังไปไม่หมด ตอนนี้น่าจะมี quest หลากหลายให้เราไปทำครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มจากเจ้าตู้นี้ก่อนเลย เหมือนจะมีใครให้เรารับข้อความ คือวิดีโออะไรเอ่ย
Hello, Jeff Tusk here, owner of Paradize, the H2 Lunar Base, and much more. We've just detected your presence in the park. You won't be able to stay very long. The invasion is growing outside the perimeter. It'll be a tidal wave and complete carnage for any survivors. It's the end for Paradise, the end for Earth.
โอ้โหไอ้ นี่เหมือนจะอยู่ นอกโลกเลย
All inhabitants have been evacuated to the H2 Lunar Base. We're safe and comfortable here. Humanity's future is up here, not down there. Let me think. We could come back to find you. Our rockets can land almost anywhere. You just need to build a launch pad strong enough for us to land and launch off again.
ว้าว เหมือนมันจะสอนเราคราฟ อะไรสักอย่างเลย
If I remember correctly, we used a material that was suitable for reinforcing the fence around Paradise.
อะไร เตียงเหรอ
Build the structure for us and let me know when it's done.
เฮ้ย โอ้โหมาเลยล่ะ นี่แน่ มาเร็วแท้ ไหนดูซิมันคืออะไรวะ สภาพมันเหมือนกล้องดูดาวเลยวะเนี่ย <laughs> ใช่ป่าวะ จุดหมายของเราอยู่ตรงนู้น นี่ครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเสมอไปนะ เพราะว่ามันมีระบบนี้ครับ แบบอารมณ์เหมือน fast travel อันนี้เราโดดลงท่อไปเลย แล้วก็ นี่ครับ เราจะมาโผล่อีกท่อหนึ่ง มา ไม่รู้แหละคืออะไรนะซอมบี้เราก็มาได้นะครับ <laughs> ผู้หูเรามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ นี่ไง เดี๋ยว เปิดก่อนเลยเหรอ โอ้ โอเค ต้องพังทิ้งเหรอ นั่นไง โอเคมา เราไม่กลัวครับ จัดไป เรามีดาวกระจาย มุมแมลงอย่างนี้ ล่อนรัวๆ โอ้โห แบบนี้ easy เลยนะ แบบนี้ easy เลยนะพี่ นี่ไง โอ้โห ดูดิ กวาดแบบเรียงตัว กวาดแบบเรียงตัว ล่อนไปล่อนมา แล้วซอมบี้เราทำอะไรตรงนั้นวะ <laughs> ไม่เป็นไรน้อง พี่เอาอยู่ พี่เอาอยู่ โอ้โห กวาดทีเดียว ดูดิ โอ้โห เหมือนต้องทำอะไรแล้ว โอ้ย เดี๋ยว เกือบโดน โอ้ของ drop เยอะเหมือนกันนะ เก็บกัน รูทของกัน ให้ซอมบี้เราแทงไปกัน โอ้โห ข้างล่างอีกเยอะเลย ข้างล่างอีกเยียบเลย โอ้ไอ้นี่วิ่งเร็ว เดี๋ยวน้องเราลงไปนู่นเลยวะ <laughs> มันลงไปแทงข้างล่างเลยเว้ย เก็บของกัน โอเค มาดีมาดี ลุยได้หมดแล้วพี่ โอ้มืดแล้วว่ะเปิดไฟฉายกัน โอ้โหได้เหล็กได้อะไรเต็มเลย หลุมอย่างนี้ต้องมีไอเทมแน่นอน ซอมบี้แบบเฝ้าเยอะอย่างนี้ อ๋อนี่ไง มันก็ยังกลัวแสงเหมือนเดิมครับ สบายเลยอย่างงี้นี่หรอเฮ้ยนี่ไง ต้องกดค้างออกมาได้ กล่องล็อกโซ่ไว้ด้วย คืออะไรวะหน้ากากเหรอ ใช่วะไหนดูดิ <laughs> หน้ากาก <laughs> หน้ากากจริงด้วยแล้วตัวเราเป็นตัวผู้หญิงพอดีเลยตรงนี้น่าจะหมดเท่านี้นะครับมีจุดนิดเดี๋ยวนะมีเสียงอีกเหรอวะ ไหนวะเคลียร์ให้หมด อุ้ยไม้ หายากครับต้องใช้ เยอะเก็บก่อนโอเคฝั่งนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับเดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลย เอาละทางนี้ เหมือนทางที่เราต้องมา เอามีตัวนี่แสบตาไปสิ แสบตาไปดิเพื่อน มาเรามาลุยรั้วต่อไปครับข้างในน่าจะเยอะตัวอะไรบินว่อนๆมานะ <laughs> หิ่งห้อยเหรอนั่นไงเพียบเลยอยากมีระเบิดว่ะ มีระเบิดน่าจะแจ่ม ขอฟินิชหน่อย เฉาะกระบาล นี่แน่ ตายอย่างเร็ว มาพร้อมแล้วครับสำหรับประตูที่สอง จัดไม้หนุ่ม มา ปาไป แล้วเด้งกลับโอ้โหโคตรดี โคตรสะดวกสบาย โอ้แต่มุมกล้องมองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> มุมกล้องมองไม่เห็นเลยแต่เรามีไอ้พวกนี้มันกลัวไฟฉายป่าวะเนี่ย มาเราเข้าไปบู๊เลยดีกว่าบู๊เลยดีกว่า เดี๋ยว stamina หมด โอ้ยโดนทุบ โอเค มาเลยเพื่อน ผมสับยับ <laughs> โดนต่อยแล้วช่วยด้วยปาดีกว่า รักษาระยะหน่อยครับ สวยงาม ตัวสุดท้ายแล้วนะพ่อหนุ่มอ้าวโดนลัด <laughs> โดนลัดซะกัน โอ้โหของเพียบ ของเพียบบอกเลย มีแบบเข้าตัวเลยไหมเนี่ย อ๋อยังเหลือไว้ยังเหลือ นี่ มาเลยมาเลยเจ๊มาเลยเจ๊ ตรงนี้น่าจะมีกล่อง ชุดมัสคอตหรือเปล่า จะได้ครบเซตไปไหนๆก็มีหมวกแล้ว <laughs> ไหนๆก็มีหมวกแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเดิมแต่อีกหัวหนึ่ง อ๋อได้ มันได้ทั้งหัวผู้ชายหัวผู้หญิงนี่หว่า นี่ ใส่เด้อ <laughs> แต่หัวผู้หญิงเท่กว่าโอเค สวยกว่าเอาเรื่องเนอะเหมือนเขาให้เราสร้าง อะไรสักอย่าง อันนี้เหรอ เอาใกล้ๆบ้านหน่อยครับ เดี๋ยวเราเพิ่มรัศมีนิดนึงนะ เพื่อให้น้อง ถึงยังวะ มองไม่เห็นไป อ๋อเกือบถึงอยู่ มันจะเปลืองไฟไปเนี่ยเอาสัก8แล้วกันอะ โอเคถึงแล้วครอบคลุมฐานครับเรามีซอมบี้ไว้กันบ้านนะเผื่อแบบมีตัวอะไรมาบุกอ่ะ3ตัว แล้วก็เครื่องทำไฟฟ้า อันนี้ต้องผลิตเพิ่ม อ่ะ ผลิตเพิ่มไปให้เรา go back ไปที่ตู้ไปคุยกับเจฟ โอ้โหตอน
Hello, hello.
ต่อเน็ตแล้ว
Still alive.
เสียง มันต่อเน็ตเลย
Great news. Speaking of news, I've got some good news and some bad. Let's start with the good news. You've been accepted into H2. Your luxury condos are waiting for you here on the moon. 24/7 view of Earth. The bad news, which isn't all that bad, is that our board of directors has judged it too risky to come and get you. But not to worry. Our latest rockets can be built as easily as Scandinavian furniture. You just need to find all the parts, assemble them on the launch pad, and that's it. Off to H2 and the good life. Given all the launch tests we did in the area, you should easily find what you need to build your own rocket. Start by searching in our launch base. It's in the desert area, just north of the forest.
Find the ranch area ข้างบนเหรอไกลไปเนี่ยโอ้โหเหมือนให้เราขึ้นไปโซนใหม่ๆเลยเว้ย <laughs> โอเคใช่ทางนี้หรือเปล่าวะเพราะมันมีซอมบี้ด้วยตรงนั้น มา ไม่ถึง <laughs> ถึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันติดอะไรแปลกๆวะระเบิดเหรอ ระเบิดหรือชุดเกราะวะ เก็บดูเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวรวบรวมไป โอ้ผสม รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์จะขึ้นยากด้วยไอ้ตัวนี้ อุ้ยกวาง พื้นที่ล่าสัตว์ว่ะ เดี๋ยวอยากได้สักตัว ขอยิงแบบโอ้เยอะมาก เยอะมากเลย ถึงบัว โอ้ยตายเป็นเบื่อ ตายเป็นเบื่อ โอ้ได้เหมือนได้เขาด้วยเว้ย ได้เขาได้หนัง อะโลเวล่า อันนี้ใช่ว่าหนังจระเข้เปล่าวะ น่าจะใช่ เฮ้ย โอ้ยหลบกัน ไอตัวนี้ตัวใหม่วะเนี่ย โอเคปาไป ปาไป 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 ล่อนล่อนรัวๆโอ้ยซอมบี้เราจะตาย ซอมบี้เราจะตาย สวัสดีครับใครเอ่ย มาทำอะไรกันตรงนี้ โบกมือทักทายแล้วด้วย <laughs> เอาเก็บเลย Full Battle นี่ค่ายอะไรวะเนี่ย เดวิสเหรอ
Hey, and who might you be? What you want? This here is the entrance to Davis Land, Peckerhead. You can't just walk in.
ดีนะเขาไม่กลัวหน้ากากเรา <laughs> ไอ้นี่หน้าเหมือนหมา
You want me to open her up,
นั่นเลย
you're going to have to prove yourself as worthy.
หมา พันธุ์อะไรวะ
How about you go hunt a couple of gazelles with a bow? Let's see if you got the speed and aim I could admire you for.
โอ้ไม่ทันแล้ว
Now,
เราฆ่าไป แล้วครับ
I want a good show.
เราฆ่าไป 3 ตัวแล้ว
You better take note. I got my eye on you.
มันให้เราไปล่า ให้เราไปล่ากวางกันมาเลย <laughs> ให้เราไปล่ากวาง2ตัว นี่ไง เดินกันเต็มเลย เดินกันเต็มเลย นี่ ได้ไป2ตัว กลับไปคุยกับเดวิด อยากกินกวางนะไม่มาล่าเองวะเนี่ย <laughs> มาใช้เราไปล่าปะโถ
Not bad, I'll admit it. Hunting a gazelle with a bow with zombies all round is the kind of crazy I'd admire and respect you for. How do? I'm Nolan Davis.
ต้องล่ากวางโชว์ถึงจะเข้าบ้านเขาได้ <laughs> อย่างวะดิเปิดให้เราใหม่แล้ววะ
Welcome to Davis Land, tourist.
ที่นี่มันโซนใหม่แน่เลย ภารกิจต่อไปเราอยู่ในนี้ครับเราต้องมาตรงนี้นะ เจออะโวคาโดเอ้า แล้วมีซอมบี้โอ้โหมันใช้ที่ร่อนเหมือนเราเลย <laughs> ใช้ที่ร่อนเหมือนเราเลยแล้วแรงด้วยนะ โอเคให้มันร่อนไปให้มันร่อนไป โอ้โหแล้วเยอะแยะเลย ให้มันร่อนไปครับ เดี๋ยวเราต้องหลบด้วย นี่ ฟินิชทีมแรงกว่านะ ตีเสากันเลย ตีป้อมเหมือนเกม MOBA เลย <laughs> เหมือนเกม MOBA เลย นี่เน่ นี่เน่ พังละ ต้องเล่นระยะไกล เพราะฉะนั้น ไอ้นั่นมันโอ้ยทำไมยิงไม่ได้วะตะกี้เล็งแล้ว <laughs> มันเล็งแล้วน่าจะยิงไม่ได้ นั่นน่ะ ทำไมอ่ะ ไอ้นี่เหมือนถือเลื่อยเลยว่ะ ใช่ปะเนี่ย <laughs> โอ้ยปืน โอ้ยเล็งไปไหนวะเนี่ย นี่แน่ โอ้บางทีมันก็ไม่ drop คืนไว้ลูกธนู ได้ปืนว่ะ ใช้ได้เลยป่ะวะ มาแอบดูกัน ใช้ได้เลยว่ะเดี๋ยว ให้ซอมบี้เราใช้ดีกว่า นี่ไง ไอ้พวกนี้มันใช้เครื่องร่อนอย่างนี้ หลบกัน โอ้ยมันลากให้มันโดนเราอีก <laughs> เล่นเป็นด้วยว่ะเราจะตายแล้วเดี๋ยวอุ้ย นั่นไง พระเจ้า ตายเลยจอร์จ ดุร้ายเหลือเกิน <laughs> ซอมบี้แบบใช้ของได้ นี่แน่ โมโหแล้วลงกับกวาง ลงกับกวางซะหน่อย นี่เล่นระยะไกล เล่นระยะไกล ยิงมันลูก เว้ยได้มันใส่หมวกเหมือนเราด้วย <laughs> มันใส่หมวกเหมือนเราเลย นี่เนี่ยใส่ต้องจุกหน่อย นี่ เล่นระยะไกลเลย ไม่ไหวแล้ว ฟันใกล้ๆแม่งเลย พังกัน โอเค ต้องไปข้างในอีกนะ โอ้โหเพียบเลย เต็มเลยครับ ทำอะไรกัน <laughs> ทำอะไรกันเลยโอ้มีตัวเป่าแต่ด้วยเจ้า ไม่น่ารักแล้ว ไม่น่ารักแล้วมีตัวเป่าแต่เนี่ย นั่นไง เออโอ้มันมีเกาะด้วยว่ะท่าทาง <laughs> มันมีเกาะจริงด้วย มานี่เลย ไปใกล้ๆระยะประชิด เดี๋ยวจะตายปั๊มก่อน <laughs> ปั๊มก่อน ไปไหนวะไอ้นี่เดี๋ยวต้องตามมันไป ตายไปเนี่ย ฟินิชชิปกัน โอเค เดี๋ยว เยอะไปละ โอ้โหเกือบตาย เกือบตายเดี๋ยวรีบตีเลย รีบตีเลยเดี๋ยวมันออกมา กลัวเหลือเกินตัวเป่าแต่เลย <laughs> เป่าทีไรชิบหายทุกทีอะไรวะตัวนี้ โอ้มันมีเกาะจริงด้วย เกาะเหล็กเหรอวะ โอ้โหดังป้องแป้งเลย เหมือนจะเกาะเหล็กจริงว่ะ อยากได้มั่งอ่ะ นี่เครื่องวาร์ป ร้อน ร้อนเหรอ ร้อนแล้วต้องทำไงวะ ร้อนจริง เราสามารถกินน้ำได้นะเพื่อคลายร้อน นี่โหนี่ไงที่เราอัพมาครับ เวลาเรา finish เนี่ยเราก็จะทำ damage รอบๆกัน แบบรอบข้างจะโดน damage ไปด้วย ถือว่าดี แบบระหว่างเราใส่นัว ทางนี้ทางใหม่ใช่ไหมวะ เหมือนภารกิจเราอยู่ตรงนี้ครับ ต้องเข้ามาซอกนี้ แล้วเข้าไปยังไงล่ะนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก็ได้ ว่ามันมีอะไร เหมือนจะมืดแล้ว ร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย เทปเยอะเว้ยอุ้ยมีน้ำด้วย อ๋อกระป๋องธรรมดา แล้วตรงนั้นไปไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไอ้นี่เหมือนสปาร์ต้าเลยว่ะ มาเชเต้ โอ้โหถืออะไรอยู่น่ะ โอ้ย แรงจังวะ ปิวเลย โอ้มันยิงอะไรใส่เราอะ เดี๋ยวซอมบี้เราจะตายแล้ว ตายแล้วด้วย <laughs> ตายแล้วด้วย โอเคต้องสู้เพียงลำพังแล้ว นี่แน่ ปั๊มยากันจะตาย จะตาย โอ้แล้วข้างในมีกับดักด้วย ข้างในมีกับดักด้วยอ่ะ โอเค ต้องเข้าไปสินะ เดี๋ยวต้องตีอะไรวะ เหมือนซอมบี้เราตายแล้ววะเนี่ย เหมือนจะตายอีกแล้ว เหมือนน้องจะตายอีกแล้ว โอ้ยตายเหมือนกัน โอเค เรากลับมาใหม่ พระเจ้า สงสัยต้องตีกำแพง มาทำลายกำแพงไป <laughs> ทำลายกำแพงไปก่อน พังแล้วว่ะ โอ้ยโอ้โห วิ่งมายิงเราตรงนี้เลยเว้ย มาดิ มาเลยเพื่อน ซอมบี้เราอย่าโดนเสียบด้วย มันจะเสียบเราอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยเสียบอยู่ โอเคจังหวะนี้แหละ เอ้ยเข้าประชิด นี่นี่ นี่ ใครกดปุ่มใครกดปุ่มตะกี้ เองใช่ไหมเองใช่ไหม ใช่ไหม นี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไอ้นี่มันจะกดปุ่มอย่างเดียวเลย ตาย พังหมด เดี๋ยวตีเครื่องนี้กัน โอ้ยจะหลอยจะหลอยจะหลอยเลยเพื่อนจะหลอยเลยเพื่อน ตาย โอ้เดี๋ยว stamina หมด โอเคพังละ โอ้ยมันไปกดเครื่องอะไรวะเนี่ย โอ้ยเครื่องนี้ยังมี โอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวตีโดนถังระเบิด พระเจ้า ไม่รีแล้วว่ะ ยังได้อยู่จัดไป สวยงาม โอ้ยังมีเครื่องหนึ่ง จัดไป หมดสักที สวยงามเปิดกล่องได้เลย อย่าเพิ่งมาขอเปิดกล่องกัน โอเค โอ้ย โอ้ย ซอมบี้ช่วยด้วย โอ้โหเกาะมันหนาจริงว่ะ ไอตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่น โอ้ของเยอะมากอ๋อต้องตีเครื่องนี้ครับต้องทำลาย แต่เดี๋ยวนะ <laughs> มันพังกี่โมงวะเนี่ย ทำไมมันไอ้นี่จังอะ ทำไมมันถึกจังวะ โอเคอีกอึดใจเดียว <laughs> อีกอึดใจเดียว จะแตกแล้ว ย่า 2% เซนสุดท้าย เอ้า ยังไม่แตกเหรอโอ้โหพระเจ้า พังแล้วทีแล้วหอกไป <laughs> หอกไปได้คืนด้วย หอกอยู่นั่นน่ะอยากเก็บอะ โอ้หิวน้ำจัดพายุทรายก็มา พายุทรายก็มากินน้ำมาแล้วหนึ่งอึก โอ้ถึงไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยเดินช้าด้วย โอเค หลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมกัน โอเค part นี้ผมคงตัดให้เท่านี้ก่อนนะทุกคน <laughs> เพราะว่า part น่าจะยาวแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับส่วนวันนี้ผมก็ตัวไปก่อน สวัสดีครับ